ดีครับ
เอาละ
วันนี้จะมาลองทดลองแว่นตาสุดโหดนะฮะ
ด้วย เอ็ม สี่ นะครับ
แข็งแรงมากครับไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ไม่แตก
เซฟ auto นะครับ auto เราเข้าไปถ่ายใกล้ๆ กูไม่ได้ยิงเขาเขาเข้าไปถ่ายใกล้ๆไปดูก่อน ดูเขานั่งด้วยว่าดูสิครับไม่เป็นเหี้ย
นี่นะครับ ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยครับ มีแค่รอยเฉยๆ
อันดับสอง
อ่ะเทคต่อไปนะ ลองเอาอิฐทุ่มแม่งดู ดูดิว่าแม่งจะเป็นอะไรไหม
เอาอิฐทุ่มนะครับ ระยะหนึ่งเมตร ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยครับ ระยะขนาดนี้ ก็ไม่เป็นเหี้ยอะไรอีก ทั้งที่ทุ่มละครับ จะโดนหรือเปล่าเนี่ย ว้าว
โอ้โห
ไม่เป็นอะไรเลยครับ ไม่แตกไม่หักอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ผมจะเอารถผมไปเหยียบครับ นี่นะครับ ผมจะไปสตาร์ทรถก่อน
<laughs> ลองไปหน้าดิ ลองไปหน้าดิ ไปหน้ากูว่าไม่เหลือว่ะ เฮ้ย แม่ง แม่งไม่เป็นไรไอ้ แม่งไม่เป็นไร
จริงปะเนี่ย ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
แม่งโหดจริง คราวนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย